สวัสดีครับเพื่อนๆใน bigbright moto ในเพจ Facebook นะครับแล้วก็ในช่อง YouTube bigbright moto Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับรถอีกคันหนึ่งถือว่ายอดฮิตนะและตอนนี้ก็หายากมากๆด้วยนะครับกับคลาสกลางๆสำหรับเจ้า Honda CBR หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สิบห้า แท้สีดำดุคันนี้ครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเจ้าตัว ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ สีดำปี สิบห้า ตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสมากๆ แล้วก็รถหายากจริงๆ แต่ว่าเราเนี่ยตาดีได้มาอีกหนึ่งคันครับ แล้วก็บอกได้เลยว่ารถสภาพสวยมาก ชุดสีสวยกริบ นิ่งๆเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ คันนี้เนี่ย สภาพรถเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปี สิบห้า แท้นะ จด สิบห้า แท้เลยนะครับ ก็เป็นตัวคศสิบห้า จดปี ห้าแปด นั่นเองนะครับ ซึ่งในตลาดณตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นตัวพวกจดเอ่อคศสิบสาม จด สิบห้า นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น สิบห้า แท้ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัว limited ก็คือพวกโครงแดงโครงขาวนั่นเองนะครับ ต้องขออภัยเรื่องของแสงด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายประมาณช่วงประมาณบ่ายสองร้อนนิดนึงแดดจัด เพราะว่ากลัวว่าถ่ายตอนเย็นแล้วฝนจะตกไม่ได้ถ่ายอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งสภาพรถคันนี้เนี่ย สวยเลยเนาะชุดสีต่างๆเนียนกริบๆเลยนั่นเอง อย่างเช่นเริ่มอันแรกกันก่อนเลยครับ ก็คือตัวด้านหน้า ด้านหน้าครับไฟหน้า เป็นไฟที่แบบค่อนข้างที่จะกริบมากไม่มีรอยข่วนและที่สำคัญไม่เหลืองนะครับ ไม่หมดเลย สีใสมากเลนสวยมากนะครับ แล้วก็ไฟหน้านั่นเองโคมข้างในไม่มีน้ำไอน้ำเข้านะ เนียนกริบๆเลย นะครับ ชุดสีแก้มซ้ายแก้มขวาตรงนี้ชิ้นดำต่างๆดำดีสวยงามมาก ตัวนี้ดำด้านสวยจริงๆครับ บางโคนก็เช่นกันครับ บางโคนก็สีดำสวยเลย ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีซีดเลย ไม่มีข่วน แม้แต่ขนแมวเอาจริงๆ ด้านหน้าเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับขนแมว แฟริ่งขวาครับ ซี บี อาร์ ตัวนี้ก็สวยครับ ไม่มีรอยขนแมว ไม่มีขนหนักเหมือนกันครับ แก้มข้างแผงคอบนก็สวย เช่นกันหน้าปัดสวย แผงคอสวย ตัวเบ้ากุญแจประกับซ้ายประกับขวาสวยสวยทุกจุดเลยนะครับคันนี้ เนียนๆ ถือว่าเนียนมากนะครับ แก้มเห็นไหม มาพูดถึงตัวถังกันบ้าง คันนี้ไม่เคยล้มเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยล้มแรง นะครับ เพราะว่าสังเกตได้ว่าตัวนี้ไม่เคยทำสีเพราะสติกเกอร์จากโรงงานยังคงมีอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการการันตีได้เลยว่ารถไม่เคยทำสีถังแน่นอนนะครับ เพราะว่าโดยปกติทำสีจะไม่อยู่และตรงนี้นั่นเองนะฮะ ฝาถังน้ำมันน็อตต่างๆ สนิมไม่มีเลยนะครับ สวยกริบชิ้นดำต่างๆด้านข้าง สวยครับ สวยมาก ไม่มีซีดนะครับ เห็นแล้วบั้นเอวต่างๆ ไม่มีซีดไม่มีด่างนะครับ ชิ้นใต้เบาะไม่มีด่างเช่นกันสวยเลย นะฮะ จับหลังต่างๆ สีดำก็ยังดำสวยไม่มีซีดนะครับ Undertail ก็เช่นกัน คือคันนี้พูดง่ายๆเลยว่าชิ้นดำหรือเป็นพวกชุดสีเนี่ยดีมากๆ สวยจริงๆ สวยจัดๆเลยนะครับ ก็เจ้าของเก่าดูแลดีเนาะ ดูแลแบบค่อนข้างที่จะจอดอยู่ในร่มตลอดนั่นเองนะครับ พูดถึงตัวเสื้อเครื่องบ้างตัวแคร้งเครื่องนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้จะมีรอยหน่อยๆ เจ้าของเก่าเขาแจ้งว่าเหมือนแบบขับรถเบียดกำแพงมานิดนึง แต่ว่าไม่ถือกับลึกนะครับ ก็จะมีเป็นรอยแค่ตรงชิ้นเอ่ออกล่างกับตัว ฝา บิดวาล์วแค่ตรงนี้นิดเดียวนอกนั้นสวยกริบเลย สังเกตดำเงาสวยงามมากตัวเสื้อเครื่อง สวยจริงๆครับ สวยมากยางกันสวยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน นี่ เห็นไหม ไม่มีรอยเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์อีกหนึ่งคันสำหรับปี สิบห้า เนาะ รถ เจ็ด ปีแล้วแต่สภาพยังคงเนี้ยบ นั่นเองคันนี้ก็ถือได้ว่าแบบผมให้ชุดสีเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลย หักแค่ไอ้ตรงที่เป็นชิ้นอกล่างเมื่อกี้ที่เป็นรอยนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค มาพูดถึงตัว รอบรถและชุดสีชิ้นดำต่างๆ และคราวนี้มาดูของแต่งสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ คันนี้ดีกว่าว่าของแต่งมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวชิ้นชิล เป็นชิลลมดำนะครับ เป็นทรงบานเป็นชิลดำทั้งแผงนะครับ ก็สวย ไม่มีแตกไม่มีหักหมุดเดิมสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยแตกนะครับ รอยข่วน มีตัวที่อุดกระจกด้วยนะฮะ แล้วก็มีตัวที่อุดกระจกซ้ายขวา นั่นเองนะครับ ซี บี อาร์ ใส่กระจกไม่เท่ ต้องไม่ใส่กระจกนั่นเอง ต่อไปนะครับคือเรื่องของไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี เปิดไฟเลี้ยวก็คือสวยดูแบบไม่โดนะครับ ไม่โดยังไงวะ เขาเรียกว่าไม่เกะกะละกันก็คือเป็นไฟเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยแนบไปกับตัวแฟริ่ง เวลาแบบขับอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าไม่เถอะทะนั่นเองนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวให้เนาะ อันต่อไปคือตัวครอบถังครับ ครอบถังเป็นตัวคาร์บอนเคลือบหมานั่นเองนะครับ แต่สภาพเนี่ยจะค่อนข้างแบบ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างหนักนิดนึงนะ ก็จะมีรอย อย่าเรียกว่ารอยแตกเป็นเรียกเหมือนรอยลอกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือถ้าหากใครแบบไม่โอเคก็แกะแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ก็ได้ หรือถ้าหากแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนั่นเองเนาะ รวมไปถึงตัวกันรอยข้างครับ ก็จะเป็นของตัวรุ่นตามชื่อเลย ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับ ตามชุดรุ่นนั้นของมันเองนะครับ อันต่อไปคือท้ายสั้นครับ ท้ายสั้นจะเป็นของตัว เจอบ่อยมากเลยตัว เซเว่น Speed นะครับ จะเป็นท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้นั่นเองเนาะครับ อันต่อไปคือตัวไฟเบรกครับ ไฟเบรกตัวนี้จะเป็นไฟเบรกที่มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับ จะเป็นแบบสาม step มีไฟเบรก ไฟผ่าหมาก แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ในชุดนี้เลยนะครับ ก็ดูไม่เทอะทะเช่นกันนะครับ และอันสุดท้ายแล้วที่เป็นของแต่งสำหรับคันนี้นะครับ นั่นก็คือตัวท่อครับ ตัวท่อจะเป็นตัวท่อของ Akrapovic นะครับ เปลี่ยนมาทั้งเส้นเลย ย้ำว่าเปลี่ยนมาทั้งเส้นเลยนะครับ เส้นจะเป็นตัวเออท่อเนี่ยมันจะเป็นเส้นเหมือนงานอลูนะครับ สนิมไม่กินแน่นอนก็คือสวยงาม รวมถึงตัวทรงท่อจะเป็นทรงท่อของ Akrapovic นะครับ ก็ดูเท่แล้วก็เสียงค่อนข้างนุ่ม ดุแต่นุ่มนั่นเองนะครับ ไม่แบบกระโชกโฮกฮากเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือของแต่งประมาณนี้เนาะ เรื่องของยางครับ ยางก็ยังเต็มอยู่หน้าและหลังนะครับ ก็ยังใช้ได้อีกดอกลึกๆเลย ให้ดูแล้วกัน นี่ไม่มีแตกลายงานนะครับ เป็นเสาะร่องเซ็นเซอร์ต่างๆ ยังคงอยู่ครบ รวมไปถึงยางหลังเช่นกันครับ เซ็นเซอร์ก็ยังคงอยู่ครบนะครับ ไม่มีแตกลายงานนะ อันนี้สภาพยางใช้ได้อีกยาวๆนะ ไม่แข็งนะ นิ่มๆกดสบายๆเลยนะครับ ผ้าเบรก ผ้าเบรกหลังยังใช้ได้อีกเยอะ ส่วนผ้าเบรกหน้าก็น่าจะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ สำหรับสำหรับตัวผ้าเบรกนะครับ ก็ยังใช้ได้อีกสักประมาณ สี่ถึงห้าพัน โลนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เรื่องน้ำมันเครื่องต่างๆ เปลี่ยนให้เรียบร้อย น้ำมันเบรก เอ่อ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่า เอ่อ สภาพยังคงใช้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องของเราเปลี่ยนให้เป็นของโมตุนไปเลยนะครับ ของดีแน่นอนใช้ได้อีกยาวๆนะครับโอเค สำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ สีดำดุปี สิบห้า แท้คันนี้เนี่ย ก็ผมให้ละ เอ่อ สภาพรถก่อน สภาพรถผมให้รวมๆเลยนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเจ้า Honda CBR หกร้อยห้าสิบ เอฟ จดปี สิบห้า แท้คันนี้นะครับ ผมขอให้ราคาอยู่ที่ เงินสดนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วกัน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ถือได้ว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับสำหรับสภาพรถแบบนี้นะครับ สภาพรถดีมากๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เงินสดนะครับ สามารถซื้อแล้วยกกลับได้เลย หรือถ้าหากใครอยากได้เงินสดจริงมาคุยต่อรองกันได้ หรือถ้าหากใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ ผมให้ใช้เงินออกรถนะครับ รวมดาวรวมออกรถแล้วนะ เพียง สองพัน บาทแล้วกัน ขอแค่ สองพัน บาทนะครับ คุณมาจัดไฟแนนซ์กับเรา สองพัน บาท กลับบ้านได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์เอกสารผ่านนั่นเอง ซึ่งตัวการผ่อนนะครับ เอ่อ จะมีแค่สูงสุดแค่ สี่ ปีเนาะ และก็ สาม ปี สี่ ปีจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับ สี่พันหกร้อย ถือว่า ผ่อนสบายๆ วันละประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับ ก็ผ่อนได้เลยระยะเวลา สี่ ปี ส่วน สาม ปีอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน description ในช่อง YouTube หรือในเพจ Facebook ก็ได้ แต่คันนี้นะครับ ขอออกรถเพียงแค่ สองพัน บาทพอ สองพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ ผ่อนเพียงแค่ สี่พันหกร้อย บาท สี่ ปีนั่นเองนะ สี่สิบแปด งวด หรือถ้าหากใครอยากซื้อสด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ยกรถกลับบ้านได้เลย สภาพรถนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ เติมน้ำมันขับกลับได้เลยนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าเครื่องรถเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับไมล์อยู่ที่ สองหมื่น อ้าว โทษทีครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น รถที่ ใช้งานเห็นที่เจ้าของบอกว่าใช้งานช่วงปีแรกๆเยอะหน่อย แต่ว่าช่วงประมาณปีหลังๆนี่สายจอดเลยจอดแบบจอดหนักจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน แตะสวิตช์ครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ฟังเสียง นี่เพิ่งสตาร์ทไปเมื่อวานนะครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณสักตอนนี้บ่ายสอง ตอนประมาณสี่ทุ่มก็ประมาณสักเกือบ เกือบสิบห้าสิบหกชั่วโมงแล้วนะครับ เสียงท่อนุ่มมาก เสียงเครื่อง น่าเงียบๆสบายๆเลยนะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าขับดีจริงๆ ผมไปลอง test มาเครื่องดีเลย แล้วก็ตัวท่อเสียงท่อนุ่มๆ อ่ะฟังเสียง เสียงท่อนุ่มมาก ดังแต่นุ่มๆนะครับ ไม่ดังมาก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่ออะคาปวิกทรงนี้ดีกว่าว่าเสียงท่อเป็นอย่างไรนะครับ อืมก็ประมาณนี้เลย ก็คือเสียงท่อค่อนข้างดีเลย เสียงเครื่องเยี่ยมเลยนะฮะก็ รถ ใช้ได้สบายๆนั่นเองนะครับ อืมให้ฟังอีกทีให้ฟังอีกที ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเครื่องแล้วก็ตัวท่อเสียงที่แบบหวานๆสี่สูบของ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากชอบผมชอบก็ชอบในเสียงของมันนั่นเองนะครับโอเคก็ขอสรุปกันอีกทีนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับเป็น Honda CBR หกร้อยห้าสิบ เอฟ สีดำนะครับปีสิบห้าแท้คศสิบห้าเลยนะครับผมให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเงินสดนะครับใครที่ชอบ จริงๆเข้ามาพูดคุยกันได้อาจจะต่อรองกันนิดๆหน่อยๆได้เลยไม่มีปัญหานะครับยกรถกลับบ้านได้เลยหรือถ้าหากใครอยากจะ ผ่อนใช้เงิน สองพัน บาท สองพัน บาทเท่านั้นนะครับยื่นเอกสารผ่านยกรถกลับบ้านได้เลยนะครับหรือผ่อนก็อยู่ประมาณสักสี่ปี สี่พันหกร้อย สามปีก็ ห้าพัน นิดๆนะครับก็เข้าไปดูในรายละเอียดได้นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่า รถคันนี้เนี่ยผมการันตีได้เลยว่ารถเครื่องดีขับดีสภาพสวยนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับไบค์กับเจ้า ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ เนี่ยขอลาไปก่อนแต่เออลืมฝากช่องทางนะครับในช่อง YouTube นะถ้าหากใครดูผ่าน Facebook ดูในกลุ่มที่ผมลงไปนะครับก็เข้าไปดูรีวิวรถคันอื่นๆได้นะในช่อง YouTube ชื่อ bigbrightmoto Channel เลยก็คือชื่อนี้เลยนะครับหรือในเพจ Facebook ก็ดูเป็น bigbright moto เฉยๆนั่นเองนะครับก็มีรถมากมายรถทุกรุ่น สปอร์ต Naked Classic ทุกอย่างสกูตเตอร์ก็มีนะครับก็เข้าไปดูได้ เนาะหรือถ้าหากใครสนใจคันไหนๆหรือคันนี้เนี่ยก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สาม นะครับหรือถ้าหากใครอยากคุย add ไลน์เข้ามาก็ add เบอร์เมื่อกี้เลยก็จะเด้งขึ้นไลน์ผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปจริงๆแล้วกับเจ้า Honda CBR หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปีสิบห้า นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ